สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องวอลเลย์บอล Sport Channel ค่ะ นี่ก็จะเป็นตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในกลุ่ม A นะคะ ลำดับที่หนึ่ง เนเธอร์แลนด์แข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนน ลำดับที่สอง อิตาลีแข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนนเช่นกัน ลำดับที่สาม เบลเยียมแข่ง สาม นัดมี หก คะแนน ลำดับที่สี่ เคนยาแข่ง สาม นัดมี สาม คะแนน ลำดับที่ห้า ปัวโตริโกแข่ง สาม นัดยังไม่มีคะแนน และลำดับที่หก แคเมรูนแข่ง สาม นัดมีศูนย์คะแนน ส่วนในสาย B นะคะ ลำดับที่หนึ่ง โปแลนด์แข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนน ลำดับที่สอง ไทยแข่ง สี่ นัดมี แปด คะแนน ลำดับที่สาม โดมินิกันแข่ง สาม นัดมี เจ็ด คะแนน ลำดับที่สี่ ตุรกีแข่ง สาม นัดมี หก คะแนน ลำดับที่ห้า โครเอเชียแข่ง สาม นัดยังไม่มีคะแนน และลำดับที่หก เกาหลีใต้แข่ง สี่ นัดยังไม่มีคะแนนค่ะ ส่วนในกลุ่ม C นะคะ ลำดับที่หนึ่งจะเป็นสหรัฐอเมริกาแข่ง สอง นัดมี หก คะแนน ลำดับที่สอง เยอรมนีแข่ง สอง นัดมี หก คะแนน ลำดับที่สาม เซอร์เบียแข่ง สอง นัดมี ห้า คะแนน ลำดับที่สี่ แคนาดาแข่ง สาม นัดมี สาม คะแนน ลำดับที่ห้า บัลแกเรียแข่ง สอง นัดมี หนึ่ง คะแนน และลำดับที่หกจะเป็นคาซัคสถาน แข่ง สาม นัดยังไม่มีคะแนนค่ะ ส่วนในกลุ่ม D กลุ่มสุดท้ายนะคะ ลำดับที่หนึ่งจะเป็นจีนแข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนน ลำดับที่สอง บราซิล แข่ง สาม นัดมี เก้า คะแนน ลำดับที่สาม ญี่ปุ่นแข่ง สาม นัดมี หก คะแนน ลำดับที่สี่ อาร์เจนตินาแข่ง สาม นัดมี สาม คะแนน ลำดับที่ห้า เช็กเกียแข่ง สาม นัดยังไม่มีคะแนน ลำดับที่หก โคลอมเบียแข่ง สาม นัดยังไม่มีคะแนนค่ะ สำหรับตารางคะแนนนะคะ จะเป็นตารางคะแนนล่าสุดหลังจากคู่ของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งจบลงไปแล้วนะคะ สรุปตารางคะแนนวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการสร้างสรรค์ผลงานมาให้รับชมกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ